สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เรามีบทวิเคราะห์ที่แบบน่าสนใจมาก เกี่ยวกับตอนจบของเกม Max Payne 3 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือบทวิเคราะห์นี้เขามองว่าไม่ใช่แค่จบเกมธรรมดานะคะ แต่เป็นเอิ่มบทสรุปที่สำคัญมากในวงการเกมยุคใหม่เลย
ใช่ครับ เขาเน้นเรื่องความสอดคล้องระหว่างการเล่นกับเนื้อเรื่อง หรือที่เรียกว่า Ludonarrative Harmony นะครับ โดยเฉพาะในบทสุดท้ายเลย
อ๋อ Ludonarrative Harmony
ครับ ตอนที่แบบความรู้สึกตอนเราเล่นน่ะ มันไปตรงกับอารมณ์ของตัวละครพอดีเป๊ะ
ค่ะค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันว่า Rockstar เขาผสมผสานการเล่น เนื้อเรื่อง สัญลักษณ์ต่างๆ ยังไง ถึงได้สิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่าการไถ่บาปให้แม็กซ์ได้สำเร็จ
ๆ ครับผม
มีจุดหนึ่งที่บทวิเคราะห์พูดถึงแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ คือฉากยิงกันที่ในสนามบินนะคะ เขาบอกว่ามันคือที่สุดของฉากปะทะด้วยปืนเลย
อ๋อ ใช่ครับ ฉากนั้น
ไม่ใช่แค่เรื่องความมันอย่างเดียว แต่มีการใช้เพลง TEARS ของวง Health ที่แบบเข้ามาได้ถูกจังหวะมากๆ
ครับครับ
มันสื่อถึงความรู้สึกเหนื่อยล้าสุดๆ ของแม็กซ์ที่แบบไม่แคร์แล้วว่าจะอยู่หรือตายอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย คือบทวิเคราะห์ชี้ว่าตรงนี้แหละตัวอย่างชั้นเยี่ยมของ Ludonarrative Harmony
อืม
ดนตรีมันไม่ใช่แค่เพลงประกอบเฉยๆไงครับ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเอ่อเสียงความคิดในหัวของแม็กซ์เลย
โห ลึกซึ้งนะคะ
ครับ มันสื่อสารสภาวะจิตใจที่พังๆของเขาออกมาให้เราซึ่งเป็นผู้เล่นเนี่ย รับรู้ได้โดยตรงเลย แล้วรูปแบบการเล่นมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ
เปลี่ยนไปตามจิตใจของแม็กซ์
ครับ จากความวุ่นวายในสนามบิน พอไปถึงฉากดวลกับเบเกอร์ในโรงเก็บเครื่องบิน อันนั้นต้องใช้กลยุทธ์มากขึ้น ต้องแม่นขึ้น
ค่ะ
ซึ่งมันก็สะท้อนเออสมาธิที่แม็กซ์เหมือนจะเพิ่งหาเจอหรือดึงกลับมาได้
แล้วฉากไล่ล่าบนรันเวย์ล่ะคะ อันนั้นดูเปลี่ยนไปอีกแบบเลย
อ๋อ ใช่ครับ อันนั้นกลายเป็นเหมือนเกมยิงตามราง on rails shooter ไปเลย บทวิเคราะห์เขาตีความว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ให้ตื่นเต้น แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของแม็กซ์จากคนที่ล้างแค้นส่วนตัวมาก ๆ กลายเป็นเหมือนเครื่องมือของความยุติธรรมไปชั่วขณะนะครับ
อืม เพื่อจัดการเบรเกอร์
ครับ ให้มันสอดคล้องกับหลักการที่ใหญ่กว่าตัวเอง แม้จะเป็นแค่แป๊บเดียวก็เถอะ
พอพูดถึงการตัดสินใจก็นึกถึงฉากสำคัญมาก ๆ ตอนท้ายเลยค่ะ การที่แม็กซ์เลือกที่จะไม่ฆ่า Victor Branco
อ่าใช่ครับ จุดนี้สำคัญมาก
ทั้งๆที่น่าจะฆ่าทิ้งได้ง่าย ๆ เลย บทวิเคราะห์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือบทวิเคราะห์มองว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญสุดๆ
ค่ะ
เขาไม่ได้มองว่าเป็นการให้อภัยนะ แต่เป็นการแสดงการควบคุมตัวเองครั้งสำคัญที่สุดของแม็กซ์เลย ตลอดทั้งซีรีส์
ควบคุมตัวเอง
ครับ คือเขาเลือกใช้กระบวนการยุติธรรมแทนที่จะล้างแค้นด้วยตัวเอง แต่แต่ก็มีรายละเอียดนะ
ยังไงคะ
คือก่อนจะส่งให้ตำรวจเขาก็หักขาวิกเตอร์ก่อนไงครับ
อ้าว จริงด้วย
ตรงนี้แหละครับที่มันซับซ้อน บทวิเคราะห์มองว่ามันคือการประนีประนอม หรือการสังเคราะห์ตัวตนระหว่างแม็กซ์ตำรวจกับแม็กซ์นักฆ่า
อ๋อ อ๋อ เหมือน ยังไงดี ยอมรับด้านมืดของตัวเอง แต่ใช้มันเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย การไถ่บาปของเขา มันไม่ใช่การกลายเป็นคนดีแบบหมดจด ลบอดีตไปเลย
ค่ะ
แต่มันคือการยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะควบคุมธรรมชาติที่รุนแรงของตัวเอง เพื่อปกป้องคนอื่น
เป็นมุมมองที่สมจริงดีนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็เข้ากับโทนเรื่องที่เปลี่ยนไปในภาค สาม นี้ด้วย จากฟิล์มนัวหม่นๆในภาคก่อนๆมาเป็นนีโอนัวที่มันดิบขึ้นสมจริงขึ้น
พอมาถึงฉากสุดท้ายจริง ๆ ที่ชายหาดบาเย่ แดดจ้าๆ แม็กซ์ดื่มโซดาแล้วก็เดินจากไป มันต่างจากสองภาคแรกมากจริง ๆ ค่ะ
ครับผมต่างกันคนละขั้วเลย
ตรงนี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
บทวิเคราะห์มองว่านี่คือการพลิกขนบของฟิล์มนัวเลยครับ แสงแดดเนี่ยแทนความชัดเจน ความกระจ่าง
ค่ะ
โซดาก็แทนการสร่างเมา การเลิกเหล้า ชายหาดก็เหมือนอิสรภาพ
อืม
แต่ที่สำคัญสุดๆอาจจะเป็นความเงียบครับ
ความเงียบ
ครับ การที่ไม่มีเสียงความคิดในหัวของแม็กซ์เหมือนที่เราได้ยินมาตลอดทั้งเกม
จริงด้วยค่ะ ไม่ได้ยินเสียงบ่นในใจแล้ว
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ตีความว่าเสียงในหัวที่มันคอยกัดกินเขามาตลอดเนี่ย มันมันสงบลงแล้ว
ค่ะ
เขาได้อยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ไม่ได้จมกับอดีตแล้ว ความเงียบนี้แหละคือสันติสุขที่เขาสู้จนได้มา
โห ฟังดูแล้วบทสรุปของ Max Payne สาม นี่มันลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ฉากจบเท่ๆ
ครับผม
แต่มันคือบทสรุปของการเดินทางที่ซับซ้อนมาก ๆ เพื่อไถ่บาป ที่สำเร็จได้ด้วยการผสมผสานกันอย่างดี ทั้ง gameplay การตัดสินใจ แล้วก็สัญลักษณ์ต่าง
ใช่ครับ แม็กซ์ไม่ได้กลายเป็นคนใหม่หมดจด แต่เขาเรียนรู้ที่จะเอาชิ้นส่วนที่แตกสลายของตัวเอง มาประกอบร่างใหม่เพื่อก้าวต่อไป
ค่ะ ถือว่าเป็นการปิดฉากที่ทรงพลังมากจริง
ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะ
ๆ ยังไงคะ
คือบทวิเคราะห์นี้ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่า การจะเจอความสงบสุขจริง ๆ เนี่ย มันจำเป็นไหมที่เราต้องตัดขาดจากทุกอย่าง จากตัวตนเดิมๆไปเลย
อืม
หรือว่าจริง ๆ แล้วการไถ่บาปหรือความสงบเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้แม้ในตอนที่เรายังเอ่อโอบรับ และเรียนรู้ที่จะควบคุมด้านมืดของตัวเองอยู่ เหมือนที่แม็กซ์ทำนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็สะท้อนความจริงที่ซับซ้อนแบบนี้โอนัวที่เกมนำเสนอออกมาได้ดีมากครับ